สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่กุ้งนะคะมาเก็บเคสนะคะ น้องโด่งนะคะ รอบนี้นะคะโด่งโดนพี่กุ้งดุไปค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะอะไรคะโด่ง
เพราะไม่ได้ทาครีมตอนเช้า
อ่าไม่ได้ทาครีมคือโด่งไม่ดูแลตัวเองต่อเนื่องนะคะ การที่นะคะมีคำถามที่ชอบบอกพี่กุ้งว่าพี่กุ้งคะหนูใช้ครีมหนูดีขึ้นหน้าหนูดีขึ้นแล้วคือพอหนูหยุดใช้ครีมนะคะ แล้วสิวหนูจะขึ้นไหมคะ ขึ้นไหมลูก
ขึ้น
ขึ้นขึ้นเพราะขึ้นเพราะคือหยุดใช้ครีมหรือว่าเพราะเราไม่ได้ดูแล
ว่าไม่ได้ดูแลตอนเช้ามัน
เพราะ อ่าไม่ค่อยดูแลนะคะไม่ไม่ได้ดูแลต่อเนื่องของเราเองถูกไหมลูก
ใช่ครับ
อ่าหลังจากที่พี่กุ้งเคลียร์ให้คือหน้าดีขึ้นดีไหมอะตามความรู้สึกของโด่ง
ตอนนั้นมันก็ดีขึ้นแล้ว
หายเลยไหมความรู้สึกอ่าแต่มารอบนี้เป็นขึ้นเยอะเพราะอะไร
หาย เพราะไม่ได้ดูแล ล้างหน้าไม่สะอาด
อ่าล้างหน้าไม่สะอาดแล้วก็ไม่ได้ดูแลยอมรับแล้วใช่ไหมว่าเราไม่ทาครีมต่อเนื่อง
ครับ
แล้วเราไม่ได้ทาครีมตอนเช้าเราไม่ได้ดูแลก็เลยทำให้เป็นสิวรอบนี้เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บเลยนะคะเหมือนคือพอเราหยุดไปก็คือมากดรอบนี้ก็เหมือนเราเริ่มดูแลใหม่จริงไหมลูกพอเริ่มดูแลใหม่ทีเนี้ยถ้ารอบนี้แล้วนะคะดูแลรอบนี้แล้วจะหยุดใช้ครีมไหม
ไม่เยอะ
ไม่หยุดนะคะลูกนะอย่านะคะเพราะว่าการดูแลที่ดีที่สุดนะคะคือการใช้ครีมควบคู่นะคะการใช้ครีมที่ดีนะคะก็คือต้องใช้ต่อเนื่องไม่ใช้ใช้พักๆแล้วก็หยุดนะคะพอใช้พักๆแล้วหยุดคือการดื้อครีมพอดื้อครีมจะเอาให้หายนะคะจะเอาให้ดูแลแล้วให้ดีในผิวก็คือไม่ได้นะคะต่อไปนี้จะหยุดไหมคะไม่หยุดแล้วนะจะเริ่มดูแลตัวเองแล้วนะ
ไม่หยุด ครับ
อยากหล่อหรือยัง
อยากรอ
อ่าค่ะนะคะอันนี้คือให้ดูหน้าเขียวไว้ก่อนเดี๋ยวรอตามคลิปนะคะเพราะรอบหลังนี้โดนดุไปเลยค่ะเพราะว่าสิวขึ้นเยอะมากนะคะเพราะว่าไม่ทาครีมไว้รอให้กำลังใจโด่งกันนะคะบ๊ายบายค่ะ